ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง ลุคปังตังเต็มค่ะ ช่องที่จะช่วยคุณ กู้หุ่น กู้ผิว กู้ลุคปังๆ ให้พร้อมรับโอกาสดีๆ ให้ตังเต็มกระเป๋าเลยค่ะ เนื่องจากเพื่อนๆถามกันมาเยอะมาก หน้าสิวแบบนี้แพ้ง่ายขนาดนี้ มีวิธีกู้ผิวดูแลผิวยังไงให้หน้าใสแบบนี้ดีใจมากอะทุกคน เอามาบอกนะ เลยพามาดูชีวิตประจำวันของเอินค่ะ เริ่มจากการล้างหน้าค่ะเพื่อนๆ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เทพอประมาณด้วย อาทิสทรี Skin Nutrition Micellar Makeup Remover Plus Cleanser ค่ะ เทนิดหน่อยแล้วก็แปะไว้ที่บริเวณรอบดวงตานับ หนึ่งถึงสิบ แล้วค่อยๆเช็ดออกนะเพื่อนๆ ทริคคือเบามือเบามือเบามือนะจ๊ะ เพราะผิวรอบดวงตาบางกว่าช่วงแก้มประมาณสี่เท่าเลยนะ ยิ่งเราออกแรงเท่าไหร่ ผิวก็ยิ่งมีริ้วเท่านั้น เบาไร้ริ้วนะจ๊ะ อย่าลืมเช็ดคิ้วด้วยนะทุกคน จริงๆก็คือเช็ดได้ทั้งหน้าเลยแหละ ซึ่งน้องเขาก็จะคืนความชุ่มชื้น แล้วก็ล้างสิ่งสกปรกที่เราเจอมาทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพของเราเอง แล้วก็ฝุ่น ส่วนวิธีเช็ดที่รอบดวงตานะก็พับแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ การล้างหน้าเอินจะพิถีพิถันมาก เพราะว่าเป็นจุดที่สำคัญ เหมือนเวลาเรารดน้ำต้นไม้ ถ้าโคนต้นไม้ทุกคน มันมีใบไม้เกาะอยู่ พอเราบำรุงจะใส่ปุ๋ย รากก็คงไม่ค่อยได้ปุ๋ย เหมือนการล้างหน้า ล้างสะอาด บำรุงก็ดีค่ะ นี่เป็นวิธีจับสำลีนะคะ เพื่อนๆ จับแบบนี้นะ หนีบเอาไว้ แล้วค่อยๆเช็ดออกทางหน้าเลยค่ะ ค่อยๆซับๆๆๆ แล้วก็เช็ดออกนะ ยิ่งใครเป็นสิวเหมือนเอิญแล้วก็ค่อยๆเช็ด เช็ดเบาๆ แล้วก็ล้างให้ถูกวิธีนะ นี่ไงดูสิดำปี๊ดปี ล้างรอบที่สองด้วย อาทิสทรี Youth X สิบ Rich Cleansing Foam ค่ะ แต่อย่าเพิ่งใช้โดยทันทีนะคะ แอะแอะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ด้วยสบู่นะจ๊ะ แบบนี้เลย แล้วน้องเขาจะได้เป็นโฟมทำความสะอาดผิวลดเลือนริ้วรอย ใกล้จะเลขสามแล้วนะจ๊ะ อันนี้โฟมของสบู่นะจ๊ะ ห้ามล้างหน้า ก็ล้างมือก่อน พอเราล้างมือเสร็จนะคะ เราก็จะตีฟองนะ เขาบอกว่าเป็นโฟมก็ต้องตีฟองเนาะ ไม่ใช่เอาเนื้อครีมลงหน้าเลยนะ บีบพอประมาณ อ่า บีบเท่านี้นะ แล้วก็ใส่น้ำลงบนฝ่ามือค่ะ คือแนะนำเลยถ้าใครเริ่มมีเส้นริ้วๆแล้ว ก็ควรใช้สูตรนี้เหมือนเอิญเลยนะเพื่อนๆ อ่ะตีฟองเสร็จก็จะได้ฟองนุ่มๆหนาๆแบบนี้นะ แล้วก็แต้มที่หน้าเว้นรอบดวงตาเอาไว้ค่ะ แล้วก็วน วนแบบนี้นะ ใช้แค่สามนิ้วนี้นะคะ ห้ามใช้นิ้วชี้เด็ดขาด ไม่เอานะ เอาแค่สามนิ้วพอแล้วก็วนไปจ้ะ พอวนเสร็จก็ล้างน้ำออก ลองสังเกตผิวดูนะ ถ้าใช้ถูกกับผิว น่าจะต้องไม่แห้ง ไม่ตึงจนเกินไปนะจ๊ะ ผิวยังต้องมีความชุ่มชื้น มีน้ำในผิวอยู่นะ ต่อด้วยบำรุงผิวกันเลย เริ่มด้วยโทนเนอร์ค่ะ โดยเอินใช้เป็น อาทิสทรี Skin Nutrition Balancing Fresh Check Toner ข้างล่างเมื่อกี้ไม่ใช่ผงตะกอนนะจ๊ะ เป็นผงซิลิก้าที่ช่วยดูดซับความมัน ต่อด้วยนี่เลย Artistry Supreme แอล เอ็กซ์ Regenerating Eye Cream ค่ะ Eye Cream สูตรนี้เป็น Eye Cream ตัวท็อปของ Artistry เลย เพราะว่าจะช่วยเรื่องริ้วรอย รอบดวงตา สามร้อยหกสิบ องศาเลย ที่ใช้ใช้แค่นี้นิดเดียวเนาะ แล้วก็แตะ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 เบาๆนะ แตะรอบๆดวงตาแบบนี้เลย ยังไม่จบเอินต่อด้วย Artistry Skin Nutrition Hydrating Gel Cream ค่ะ เป็นเนื้อครีมเข้มข้น แล้วก็แปะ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 แล้วก็แต้มห้าจุดเนาะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเวลากลางคืนเนาะ ยิ่งใครนอนห้องแอร์ก็ควรจะใช้นะ ตามด้วยไอเทมเด็ดที่เอิญอยากให้เพื่อนๆไปตามตามค่ะ Artistry Intensive Skin Care Blooming Sleeping Mask มาพร้อมพายแบบนี้นะคะ แล้วก็แต้ม โอ้จะหกแล้วนะคะ จะหก ค่อยๆแต้มแบบนี้เนาะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ซึ่งเขาก็มีผลลัพธ์จากผู้อดนอน สิบ ชั่วโมงเลยนะ บอกว่าผิวจะชุ่มชื้นขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กระจ่างใสขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียบเนียนขึ้น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวที่ดีขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพื่อนๆ ว่าแล้วก็ปาดซะหน่อย ทาเยอะๆเลย มันชอบมากเลยเพื่อนๆ ทาทุกวัน สำคัญคืออย่าลืมทาคอด้วยนะ และน้องมาพร้อมไม้พายโรเดียมแบบนี้ ปาดคางสามที มุมปากสามที โหนกแก้มอีกสามที ปาดแบบนี้เพื่อนๆ ค่อยๆปาดไปนะ หนึ่ง สอง และสาม จมูกสามที หน้าผากอีกสามทีค่ะ อย่าลืมทำอีกข้างด้วยนะ ต่อด้วยกดจุด หนึ่ง สอง สาม วิธีใช้ก็คือวนวนวนนะ สี่ วนแบบนี้เลย วนวนวน สามรอบพอ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดจ้า ตื่นมาเพื่อนๆจะจับหน้าเราจะรู้สึกว่าหน้าเราอะแข็งแรงขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ไม่เหมือนคนอดนอนจริงๆนะ ใครอยากไปตามตามเอิญทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะ